อะไรชิ้นที่2มาแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งมาจากจันทบุรีนะครับ ร้านรถนิยมออโต้พาร์ทนะครับ มาแกะกันครับผมว่าจะเป็นอะไร แพ็คมาเหนียวแน่นมากครับ แทน นี่ครับผม ไฟ ท้ายเลเวล10นะครับ ครับเราจะมาแกะกล่อง unbox ไฟท้ายเลเวล10 Vespa นะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะมี ไฟท้าย1อันนะครับผม ท้ายเลเวล10เป็นแบบใสนะครับ นี่ทางร้านเขาได้แกะมาให้ผมดูก่อนนะครับก่อนที่จะจัดส่งนะ นี่ครับไฟท้ายเลเวล10ใส เราแกะให้หมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แพ็คมาดีนะครับ ไม่มีรอยอะไร ฝั่งนี้ไม่มี ไฟท้ายเลเวล10นะครับสีคลีนนะครับสีเคลียร์ น่าจะเป็นรอยตำหนิจากโรงงานแล้วก็ นะครับ ก็จะมีสายเสียบ อันนี้น่าจะเป็นสายเสียบไฟท้าย ก็ ไฟเบรก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไปจ้ำกับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กัน งานเขาโอเคไหม งานแท้นะครับ ก็ในกล่องก็จะมี บัตรเหมือนเดิม แล้วก็เลเวล 10 ครับ 2 ชิ้น เหมือนกับไฟเลี้ยวที่เราแกะมาวันก่อนนะครับ เนี่ยมี 2 ชิ้น แค่นี้ครับ แล้วก็ไฟ 1 ดวง อันนี้สั่งมาจากรถนิยมจันทบุรีครับ โอเคครับผม